ก่อนที่เข้าการวิเคราะห์วิจารณ์คู่มวย มีเรื่องอยากเล่าสู่ฟังครับ นี่ๆ คู่มวย นักมวยที่ชกประจำอยู่วัน ชกต่อเนื่องอยู่วัน แล้วกลับมาชกมวยไทยห้ายก ที่ผ่านมานี่ ผมยังบ่เห็นผู้ใดชนะได้อยู่ครับ บ่รู้ว่าเป็นอาถรรพ์หรือเป็นนั่นที่สภาพของนักมวย น่าสิเป็นสภาพแล้วเนาะครับเนาะ น่าสิเป็นสภาพกับรูปเกมการชก เดี๋ยวจะเว้าให้ฟังคู่แรก ถ้าจำบ่ผิดนี่ คมเพชร ศิษย์สารวัตรเสือ กลับมาชกเจอเพชรสมาน ก็โดนเพชรสมานล่อเป้า ชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลเนี่ย อ่านว่าใสๆ เลย ฟอร์มมวยต่างกันเลยกับเจ้าพรเสน่ห์นี่ คิดว่าเอาอยู่แต่โดนพรเสน่ห์ล่อซะขาดเลย ช่อง 7 แล้วก็ล่าสุดเนี่ย อีสานเหนือ สดจี๋เลย อยู่วันเนี่ย ฟอร์มอย่างโดดเด่นเลย ต่อยกับเดโช พลิกไปพลิกมา ออกไผก็ได้ แต่มาต่อยห้ายกนี่ก็โดนเจ้าอีทีหิ้วตีขาดเลย นี่ ล่าสุดมาอีกแล้วครับ นักชกที่ชกประจำอยู่วันอย่างซันเดย์ ซันเดย์บูมเด็กเซียน เปิดโอกาสให้รุ่นน้องวัดชั้นครับ รุ่นน้องมนัส ต่อแย้มสวน เอา เริ่มวิเคราะห์วิจารณ์เลยครับ คู่เอกศึกจ้าวมวยไทย นัดประจำวันเสาร์ที่ 11 ตุลาคมครับ พรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้เนี่ย มนัส ต่อแย้มสวนนะครับ มาดูฟอร์มก่อนเลย อายุ 22 ปีนะครับ ส่วนสูง 170 จากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ฟอร์มหลังของมนัส เอาสองฟอร์มนะครับเนาะ ชนะน็อกฤทธิ์เสตู ยก 4 ก่อนที่สิชนะน็อกก็ถืกนับไปก่อน แต่ว่าฤทธิ์เสตูนี่ เห็นเข่ามันเห็นระเบิดครับ ถืกหิ้วแทงนอน นอนครับฤทธิ์เสตูนี่ แล้วก็ไฟต์ต่อมานี่ เจอกับเมืองชัย ศิษย์กำนันเน่ง ต่อยกันแบบพลิกไปพลิกมาครับ แต่ว่ามนัสเหนียวแน่นกว่าครับ มนัสนี่เป็นประเภทล็อกรัดมัดตี เหนียวปานหยังปานคีมล็อกหมดละ ถ้าได้ล็อกนี่ เจอกับรุ่นพี่ซันเดย์ ยูฟ่าบูมเด็กเซียนนี่ก็นักเลงเข่ามาก่อนครับ นักเลงเข่าประจำเวทีแห่งนี้ละ สยามอ้อมน้อยละ เขาเคยโชว์ฝีไม้ลายมือเกิดจากเวทีนี้มาก่อนครับ อายุ 28 ปี 165 เซนติเมตร จากจังหวัดเชียงใหม่ครับ ประเภทเข่าบู๊ดุดัน หลังๆ ไปต่อยมวยวันนี่ก็เสริมหมัดเสริมศอกเข้ามา เอาเบิ่งฟอร์มหลังของซันเดย์ ซันเดย์สองฟอร์มหลังเนี่ย แพ้เมเชนเซเยฟ แล้วก็ชนะพลิกเดียวนาต้า จากยกแรกนี่สิไปแล้ว บ่ไปแล้ว ยก 2 ยก 3 กลับมาได้ พลิกชนะกลับมา มาเบิ่งไฟต์นี้ครับ ไฟต์นี้เจอกับรุ่นน้อง ทรงการชกเนี่ยคล้ายๆ กันครับ ดวลเข่ากันไฟแลบแท้ครับ แต่ว่าในมุมมองของผม ขอ ยึดบ่แม่นอาถรรพ์หรอกครับน่าจะเป็นเรื่องของสภาพร่างกายความคุ้นชิน ปกติซันเดย์นี่ชั่งบ่ายวันนี้ไปชกนู่น 3-4 ทุ่มของวันพรุ่งนี้ ร่างกายมันมีเวลาพักฟื้นแต่วันนี้มา ชั่ง ตี 5 6 โมงแล้วชกเที่ยงเนี่ยคิดว่า ฟื้นบ่ทันครับ คนนะครับบ่แม่นเครื่องจักรครับ เรียกว่า ปรับสภาพบ่ทัน ส่วนรุ่นน้องมานัดเนี่ยเขาชกประจำเวทีนี้แล้วก็เวทนี้ น่าจะได้เปรียบ ชกเวทใหญ่กว่าคู่นี้ ชอบมนัสต่อยามสวนครับคู่เอกครับชอบมนัสต่อยามสวน เอ้า คู่รอง เป็นมวยแก้มือกันครับ ถ้าจำบ่ผิดคู่นี้น่าสิพลิก บ่ต่ำกว่า21นะ20หรือ51นะครับ บุรีพลิกเอาชนะ เพชรนาวีพยัคฆ์กันทร คู่นี้ ผัดแพ้ชนะกันมา โมเมนต์ผัดแพ้ครับบุรีชนะมา2ไฟ คิดว่ามาเจอกันอีกไฟนี่ น่าจะม้วนเดิม เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า สาบุญมีฤทธิ์เนี่ย ช่อง3เนี่ย กินเขายากครับ จากเป็นรองเป็นรองนั่งให้น้ำอยู่นี่ <laughs> ตื้นก็มี ทรงเดียวกันครับทรงเดียวกันโดนเขากันไฟแลบ ออกมวยเคยชนะครับบุรี ออกที่นั่งให้น้ำนี่แหละ <laughs> ว่ากันไปครับ คู่แรกเปิดหัวเป็น ตัดเชือกมวยรอบปุ๋ยตามมาบิน เสมอกันมาไฟล่าสุดครับ มวยรอบตัดเชือกเสมอกันเฉยอย่างงงเลย พันเอกเจอกับสิงห์ชนะ พันเอกนี่ประเภท จังหวะฝีมือครบเครื่องครับจากพีเคแสนชัยมวยไทยยิม ส่วนสิงห์ชนะนี่จากเกียรติเพชรเดชะ รูปร่าง ช่วงชกพอๆกันครับ สิงห์ชนะเป็นมวยเขาเหนียวแน่นครับมีหมัดศอกเสริม พันเอกมวยขวาจังหวะฝีมือ เตะตั้งขวางข้าใน มีตีสู้ มีศอกขวางทิดหลองเทนศอกมา กะเอาให้อยู่เลยไฟนี่ ปิดเกมสั้นไม่ต้องไปลุ้นเกมยาวคู่นี้ตามตาผม ชกกันมาไฟล่าสุดเนี่ย ผมยังไปทางพันเอกคิดว่าชื่อพันเอกนะแต่ว่ากรรมการออกเสมอก็เลยมาตัดเชือกกันอีกครั้งนะครับ คู่ที่4ครับคู่ที่4คู่ปิดท้าย ซุปเปอร์แบงค์จอห์นลี่ยิมเจอกับ พลังทรัพย์ลานนาโฮมสเตย์เลตเตอร์ลองนะครับ คู่นี้ชกกันที่พิกัด122ปอนด์โอ้ ซุปเปอร์แบงค์เนี่ยไฟล่าสุดนี่ เหนือความคาดหมายเลยครับ ชนะเก้าพีเคแสนชัย เก้าพีเคแสนชัยเดิมๆกับ มงคลเพชรสมงคลการช่างครับสูงยาวปีดเลย เมื่อนั้นคิดว่า มันน่าสิต้านได้น่าสิถึกน็อกล่ะซุปเปอร์แบงค์เนี่ยแต่ว่า อาศัยจังหวะฝีมือ หลักเหลี่ยมดีกว่า ยก3ยก4 ตีอยู่ฝ่ายเดียว เตะหลอกเตะอยู่ฝ่ายเดียว เก้านี่หัวเสียบหัวตำไป เป็นตัวแพงละ แต่ว่ายก 4 ยกปลายๆ ยก 4 กับยก 5 เจ้าเก้าได้เสียงเฮ เฮ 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 ตีดังขึ้นมา แต่ว่ากรรมการไม่ให้ผ่าน ซุปเปอร์แบงค์เอาชนะไป อันนี้เป็นเรื่องของไฟต์ก่อนครับ ที่เว้าให้ฟังก็เพราะว่าฟอร์มเข้าตาครับ ซุปเปอร์แบงค์มาเจอกับพลังทรัพย์ พลังทรัพย์ ล้านนาโฮมสเตย์นี่ ฟอร์มหลังเนี่ย ชนะเพชร แพ้น็อกเพชรเมืองไทย ส.นฤมล ชนะน็อกธีรพงษ์ T20 น่านนะครับ คู่นี้ผมยังชอบความเจ้าเล่ห์ของเจ้าซุปเปอร์แบงค์ครับ ฟอร์มล่าสุดนี่เข้าตาเหลือเกิน เจอพลังทรัพย์ น่าจะเอาตัวรอดได้ ยังว่าฝีมือดีกว่า เหนือกว่า ครับ ทวนผล ทวนผล คู่เอกชอบมาก มนัส ต่อแย้มสวน คู่รอง เยียงเยียงทางบุรี เยียงลูกให้น้ำ แล้วก็คู่เปิดหัว ออกไปทางพันเอก จังหวะฝีมือเหนือกว่า แล้วก็คู่ปิดท้าย ซุปเปอร์แบงค์ จังหวะฝีมือดีกว่า ครับผม มาเล่าสู่กันฟังครับ ประมาณนี้ครับ สำหรับศึกจ้าวมวยไทยทางช่อง 3 ชอบก็ตามๆ กันไป ถ้าไม่ชอบก็อย่าไปจงครับ ส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ